สวัสดีคุณ เอฟ ซี ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เวลาขนาดนี้ก็ สี่โมงนะคะ จะห้าโมงเย็นแล้วนะคะ ป้าอรก็มาให้อาหารน้องไก่นะคะ น้องไก่ป้าอร วันนี้ป้าอรให้ข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือก เป็นอาหารน้องไก่นะคะ แทนข้าวสาร เพราะว่าไก่ป้าอรก็ นับวันโตแล้ว ก็เหลือประมาณสี่สิบนะคะ คุณ เอฟ ซี เป็นข้าวเปลือกนะคะ ย่าพาบอกว่าเอาข้าวนะคะ ข้าวสารไว้กิน เอาข้าวเปลือกมาให้ไก่ป้าอรก็เลยต้องเอามานะคะ ไม่ต้องสีเลยนะคะทุกคน ป้าอรก็ขอบคุณคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ถือว่าเรียบร้อยนะคะ ให้ข้าวเปลือกนะคะ ให้น้องไก่นะคะ ป้าอรก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ป้าอรนะคะ เดินหน้าต่อนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ